โอเค มาลองเริ่มกันเลย ณ ดินแดนแห่งแอสการ์ด ยืนเท่อย่างหล่อเลย เฮ้ยพวกเจ้าดูนั่น ข้ามาแล้วข้ามาสู่ขอบุตรแห่งโอดินมาพร้อมกับสินสอด tier 3เห็นไหมฮะ มันพูดอะไรมันบอกวะ เดิน pose แค่สวยแค่ strong สหายดูนั่น ข้ามาแล้ว ใครคิดไม่คิดไม่รู้แต่ข้ามาระคิดฮะยิ้มกระชากใจ ทุกคนเตรียมอาวุธเฮ้อ เอ๊ะทำไมฉันไม่ได้ tier 3โอ้ยมึงมี awaken แล้วอีเปื้อนหมึกเอ้ย โปรดติดตามตอนต่อไป ทุกคนเตรียมอาวุธ เอ๊ะทำไมเราทำท่าเดิมอีกรอบวะเพื่อแอสการ์ดเย้ ข้าขอบินก่อนนะ ทุบพื้นหนึ่งที ตีลังกาแบบ strong กวาดพื้นหนึ่งที ทีแบบกดหัว เฮ้อ อาจจะเอตัวเอง ดีแน่เฮ้อ ไปว่ายน้ำไป แค่พร้อมแล้ว เฮ้อพระเอกมาแล้ว มาพร้อมกับ tier 4ไม่รู้แกหล่อทำไม ทุกคนลุยเย้ จบแล้วจ้า